คุณผู้ชมคะเมื่อพูดถึงมหกรรมการจัดงานระดับโลกนะคะก็มี 3 อันดับใหญ่ก็คือฟุตบอลโลกโอลิมปิกและ World Expo ค่ะหลายๆประเทศก็หมายมั่นปั้นมือนะคะว่าต้องการที่จะเป็นเจ้าภาพจัดงาน World Expo ให้ได้หนึ่งในนั้นก็คือประเทศไทยนะคะที่ต้องการจะแข่งขันเพื่อเป็นเจ้าภาพในปี 2020 แต่ขณะเดียวกันขณะนี้นะคะมีงาน International Expo ที่ประเทศเกาหลีใต้ทางไทยก็ไปออกงานด้วยนะคะด้วยการแสดงศาลาไทยค่ะแต่ก็มีการตั้งข้อสังเกตว่างาน Expo ประเภทนี้ตอนนี้มักจะมีการจัดงานที่ผิดวัตถุประสงค์เดิมนะคะเพราะว่าเจ้าภาพต่างหันไปเน้นการท่องเที่ยวแทนค่ะติดตามรายงานจากคุณอมฤตสุวรรณเกตค่ะ
เจ้าภาพเกาหลีใต้เลือกเมืองยอซู เมืองเล็กๆทางตอนใต้ของคาบสมุทรเกาหลี เป็นที่จัดงาน Expo 2012 โดยใช้งบประมาณลงทุนกว่า 300,000 ล้านบาท หวังให้เมืองยอซูเป็นเป้าหมายการท่องเที่ยวแห่งใหม่ และเป็นศูนย์กลางเชื่อมโยงเศรษฐกิจระหว่างภาคตะวันออกและภาคตะวันตก รัฐบาลเกาหลีใต้ไม่ได้ประชาสัมพันธ์งานนี้ในระดับนานาชาติมากนัก แต่ตั้งเป้ายอดผู้เข้าชมตลอดการจัดงาน 3 เดือนที่ 10 ล้านคน ซึ่งหลังจากผ่าน 2 เดือน มีผู้เข้าชมงานแล้ว 3 ล้านคน นอกเหนือไปจากศาลาจัดแสดงของจีนและญี่ปุ่น ที่มีผู้ต่อแถวเข้าชมตลอดทั้งวัน ศาลาไทยก็เป็นหนึ่งในศาลายอดนิยมติด 5 อันดับแรก โดยใช้ศิลปะวัฒนธรรมไทย และแหล่งท่องเที่ยวทางทะเลเป็นจุดขาย จนมียอดผู้ชมเฉลี่ย 10,000 คนต่อวัน ขณะที่ศาลาของประเทศเพื่อนบ้านของเราอย่างกัมพูชา ที่แม้จะไม่เห็นการต่อแถวรอ แต่ก็อ้างว่ามีผู้เข้าชมสูงถึง 20,000 คนต่อวัน ภายในนำเสนออารยธรรมขอมที่เป็นจุดเด่นของกัมพูชา และเน้นขายของที่ระลึก เช่นเดียวกับศาลาของประเทศอื่นๆในกลุ่มอาเซียน เช่นเวียดนาม อินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์ และบรูไน ที่แสดงเอกลักษณ์และความสวยงามของวัฒนธรรมและภูมิประเทศ แต่เท่าที่เห็นมีเพียงศาลาของไทยและสิงคโปร์ที่มีผู้สนใจเนืองแน่นต้องต่อคิวรอเพื่อเข้าชม แตกต่างจากประเทศอื่นๆที่พยายามนำเสนอจุดเด่นของชาติตนเอง เพื่อดึงดูดด้านการท่องเที่ยว สหรัฐอเมริกาเลือกนำเสนอความเสื่อมโทรมของทะเลและมหาสมุทรอันเกิดจากการกระทำของมนุษย์ และการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศโลก ที่ก่อให้เกิดภัยพิบัติต่างๆ โดยชูแนวคิดว่ามหาสมุทรและทะเลเป็นส่วนรวมของทุกคนในโลก และใช้นายบารักโอบามา ประธานาธิบดี และนางฮิลลารีคลินตันเป็นผู้นำเสนอ ซึ่งถือว่าเป็นเพียงไม่กี่ชาติที่จัดแสดงนิทรรศการตอบโจทย์หัวข้อการจัดงาน ที่ว่าด้วยความหลากหลายและการใช้ทรัพยากรทางมหาสมุทรและชายฝั่งอย่างยั่งยืน เจ้าภาพเกาหลีใต้เป็นอีกชาติที่พูดถึงผลกระทบจากภาวะโลกร้อนได้อย่างโดดเด่น โดยใช้เทคนิคทันสมัยด้านภาพและเสียงเล่าเรื่องผ่านตัวการ์ตูนต่างๆ ที่สื่อสารได้ง่าย สร้างความประทับใจให้ผู้ชมชาวเกาหลี เห็นได้ชัดเลยนะครับว่างาน Expo ที่โยซูครั้งนี้ แต่ละประเทศก็เน้นนำเสนอด้วยเทคโนโลยีด้านภาพและเสียงที่น่าตื่นตาตื่นใจ ซึ่งเป็นเรื่องที่ถูกรสนิยมของชาวเกาหลีครับ น่าสนใจนะครับว่างานครั้งหน้าที่ประเทศอิตาลีในยุโรป รูปแบบงานจะออกมาลักษณะไหนครับ อิตาลีจะเป็นเจ้าภาพงาน World Expo ครั้งต่อไปในปี 2015 ภายใต้หัวข้อพลังงานที่ยั่งยืนของโลก แต่ภายในศาลาจัดแสดงเพียงประวัติศาสตร์ที่เกี่ยวกับทะเลและการเดินเรือ ไม่ต่างจากศาลาของชาติอื่นๆในยุโรปที่ไม่ดึงดูดชาวเกาหลีจนมีผู้ชมบางตา และเช่นเดียวกับศาลาของประเทศส่วนใหญ่ที่มีเนื้อหาไม่สะท้อนถึงปัญหาระดับโลกตามวัตถุประสงค์ของการจัดงาน Expo ขณะที่ไทยเองก็เสนอตัวขอเป็นเจ้าภาพต่อจากอิตาลีในปี 2020 ที่พระนครศรีอยุธยา ในหัวข้อวิถีที่ยั่งยืนเพื่อโลกสมดุล ซึ่งตอนนี้เหลือเพียง 5 ประเทศที่แข่งขันเสนอตัว แม้ว่าประเทศไทยจะประสบความสำเร็จสูงในการเข้าร่วมงาน Expo หลายครั้งที่ผ่านมา แต่ความมุ่งหวังที่เคยชินของไทยในการจัดงานเพื่อสร้างรายได้จากการท่องเที่ยวเป็นหลัก มากกว่าการตอบโจทย์หัวข้อที่แท้จริงของงาน Expo ก็อาจเป็นอุปสรรคที่ทำให้ไทยอาจถูกตัดออกจากการพิจารณา อมฤต สุวรรณเกตไทย PBS รายงานจากสาธารณรัฐเกาหลี